สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านวันนี้พบกับผมนะฮะธันวา Official ผมจากร้าน MotobikeShop พระราม 5 ผมซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือ 2 นะฮะสำหรับใครที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดไว้ใช้งานนะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเขียวกันเข้ามาใน inbox แฟนเพจได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ผมมีรถคันนี้มาแนะนำครับผม Kawasaki Ninja 400 SE สีเขียวครับปี 2018 คันนี้บอกเลยว่าแต่งล้นมากๆนะครับแทบจะไม่มีอะไรให้แต่งเพิ่มแล้วครับผม นะฮะได้ไปบอกเลยว่าคุ้มมากๆครับเอาไปเติมน้ำมันขี่อย่างเดียวนะครับเดี๋ยวไปดูกันครับว่ารุ่นนี้มีอะไรมาให้กันบ้างครับไปแล้วผม และที่อยู่ข้างหน้าของผมนะครับนั่นก็คือ Kawasaki Ninja 400 SE ครับปี 2018 สีเขียวคันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้แต่งเต็มมากๆนะครับ แทบจะไม่มีที่อะไรให้แต่งเพิ่มแล้วครับผมเอาไปเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะครับในส่วนของสเปครถพื้นฐานนะครับก็คันนี้นะครับจะได้มาแรงม้านะครับสูงสุด 45 แรงม้าที่ 10,000 รอบต่อนาทีนะครับแล้วก็แรงบิดสูงสุดนะครับ38 นิวตันเมตรนะครับที่ 8,000 รอบต่อนาทีนะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆนะครับแล้วก็2สูบครับผม399 ซีซีฮะประหยัดน้ำมันจริงๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม ก็มาพร้อมกับนะครับ โช้คเป็น telescopic นะครับคาลิปเปอร์แบบ Axle Mount ครับผมยิงน็อตข้างข้างมาพร้อมกับปั๊มเบรก Nissin นะครับผมแล้วก็ดิสเบรกขนาด 290มิลลิเมตรนะครับ ดิสเบรกด้านหลังก็ขนาด 220มิลลิเมตรครับผมมาพร้อมกับระบบเบรก ABS นะครับเป็นพื้นฐานของรถนะฮะ มาดูที่ของแต่งครับผม มาด้วยกันจะเป็นมือคลัตช์มือเบรกครับผมแต่งนะฮะ การ์ดแฮนด์แต่งครับผมแล้วก็ ปลอกแฮนด์แต่งนะครับแล้วก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นฝา ปิดเขาเรียกว่าฝาปิดโช้คนะฮะ ฝาโช้คแต่งนะครับแล้วก็ไล่น็อตสีไทเทเนียมทั้งคันนะครับผม แน่นอนครับยังมีตัวนี้ครับผมจะเป็นครอบเครื่องนะครับครอบแคร้งคาร์บอนนะครับผมทั้งสองข้างนะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ ท่อนะครับผม SC Project นะครับปลายใหญ่ขนาดนี้น่าจะประมาณ3นิ้วนะครับมาพร้อมกับทั้งปลายแล้วก็ slip-on นะครับผม ยังมีนี่ครับเขาเรียกว่ากระปุกน้ำมันเบรกนะครับ แต่งนะครับด้านหลังนะครับ มาในส่วนด้านหน้านะครับผมด้านหน้าก็จะเป็นชิวนะฮะ ชิวแต่งนะครับผม น่าจะเป็นคาร์บอนนะครับ เป็นเพียวคาร์บอนเลยนะครับผม มาพร้อมกับอุดกระจกนะฮะแต่งด้วยนะครับผมแล้วก็สติกเกอร์รอบคันนะครับ นะฮะทำมาเหมือนกันนะครับ นอกจากนี้นะครับยังได้เป็น เขาเรียกว่าคางนะครับ เป็นคางคาร์บอนแต่งด้วยนะครับผม แล้วก็ที่ขาดไปไม่ได้เลยนะครับ นั่นก็คือการ์ดหม้อน้ำนะครับ การ์ดหม้อน้ำแต่งนะครับ จะอยู่ด้านนี้นะครับผม คือบอกเลยว่าน็อตทั้งคันเนี่ยเป็นสีไทเทเนียมหมดเลยนะครับแม้กระทั่งฝานะครับ เป็นฝาเขาเรียกว่าฝาน้ำมันเครื่องนะครับ ก็ยังเป็นน็อตตัวน็อตสีไทเทเนียมนะครับ ไม่ได้ อุดเฟรมนะครับ อุดเฟรมแต่งนะครับผม มาพร้อมกับ ท้ายนะครับ ท้ายยัดซุ้ม น่าจะเป็นท้ายสั้นพับได้ครับแม่เหล็ก ท้ายสั้นแม่เหล็กครับผมพับได้นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยวแต่งนะครับ นอกจากนี้นะครับ ยังไม่หมดยังเป็นแฮนด์แต่งด้วยนะครับผมนะฮะโดยประมาณครับผมสำหรับของแต่งนะครับ แต่ว่ายังไม่หมดนะยังมีนี่กันรอยฝาถังแล้วก็กันรอยถังน้ำมันนะครับ ที่เพิ่มเข้ามาให้นะ เดี๋ยวมาดูส่วนสูงครับผม ส่วนสูงผมอยู่สูงอยู่177นะครับ เท่ากันทุกคลิปนะครับผม โดยประมาณนะครับ ส้นเท้าถึงพื้นทั้งสองข้างนะครับผมสำหรับเจ้ารถคันนี้นะครับ น้ำหนักรถไม่หนักจนเกินไปนะครับ อยู่ที่168กิโลกรัมนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันจะจุได้ประมาณ 11-12 ลิตรนะครับ โดยประมาณนะครับ โอเคนะฮะ สำหรับใครที่ต่ำกว่านี้นะครับ ก็สามารถสไลด์ก้นช่วยนะครับได้นะครับผมสไลด์ก้นช่วยนะเพื่อที่จะไปจอดติดไฟแดงนะครับผมได้นะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์วิ่งมาเพียงนะครับ 29,000 กิโลเท่านั้นนะครับผม ถือว่าวิ่งน้อยมากๆนะฮะ โอเคนะผมเดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังนะ เสียงโดยประมาณนะครับ รอบเดินเบานิ่งๆนะครับ คอเขาเรียกว่าเหมือนคอบอมกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะครับผม โดยประมาณนะฮะ โอเคนะครับผมเดี๋ยวจะพาทุกท่านไปขับขี่ให้ชมกันครับว่าคันนี้นะครับขับขี่นิ่มแล้วก็ดีขนาดไหนครับผมเดี๋ยวไปชมกันครับผมไป ก็โดยประมาณครับผมสำหรับเจ้า Kawasaki Ninja 400 SE ครับปี 2018 คันนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับ ติดต่อเซลล์ธันวาได้โดยตรงได้ที่ด้านล่างนี้เลยครับผม และสำหรับใครนะครับที่มีรถบิ๊กไบค์อยู่นะครับอยากขายอยากได้เงินสดนะครับไว้ใช้งานนะครับก็เข้ามาที่ร้านเราได้นะครับผมร้านเรารับซื้อนะฮะก็สามารถส่งรูปส่งเล่มเกี่ยวกันเข้ามาใน inbox fanpage ได้เลยนะครับ นะฮะ โดยประมาณจริงๆนะครับคันนี้นะครับท่วมๆเลยนะฮะได้ไปก็ไม่ต้องเอาไปทำอะไรเพิ่มแล้วครับผมเติมน้ำมันขับอย่างเดียวนะฮะของแต่งบอกเลยว่าล้นมากๆนะครับได้ไปคุ้มจริงๆนะฮะ ก็โดยประมาณฮะ สำหรับวันนี้ครับหมดเวลาของธันวา Official แล้วครับผมพบกันใหม่ได้ในคลิปหน้าแล้วก็ live stream หน้าสำหรับวันนี้ครับผมสวัสดีครับ